ก่อนรับชมคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานด้วยนะคะ บางชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกตายได้ว่าจะตายเพื่ออะไร คืนสุดท้ายของนักฆ่า การล้างมือจากเส้นทางสายเลือด เรื่องราวเริ่มจากนักฆ่ามือพระกาฬผู้นามว่ากงเขียน เขาคือมือสังหาร ผู้ไม่เคยปริปากถามว่าเป้าหมายทำผิดอะไร และเหตุผลใดจึงต้องฆ่า หากนี่คือคำสั่งจากผู้เป็นนายใหญ่ แต่ครั้งนี้กลับไม่เหมือนเช่นเคย เมื่อจู่ๆจิตใจของเขาเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับเส้นทางสายนี้ที่ไม่เคยมีจุดสิ้นสุด แต่การจะล้างมือจากเส้นทางสายนี้มันต้องแลกด้วยชีวิต บนระเบียงสูงของคฤหาสน์ นายใหญ่ปรากฏตัวอย่างช้าๆ ชายร่างใหญ่เปี่ยมด้วยบารมีและราศี หากแต่เป็นราศีอำมหิต เขาจ้องมองคงเขียนด้วยแววตาเยือกเย็น เจ้ารู้ดีว่าเส้นทางสายนี้ ใช่ว่าจะออกกันง่ายๆ นายใหญ่ผู้ไม่เคยปราณีต่อชีวิต หากเป้าหมายคือศัตรูผู้ขัดขวาง นายใหญ่ผู้ไม่เคยปราณีต่อชีวิต หากเป้าหมายคือศัตรูผู้ขัดขวาง คงเขียนรู้ความลับของเขามากเกินไป เกินกว่าที่เขาจะปล่อยให้เขามีชีวิตออกไปง่ายๆ นักฆ่าผู้เปรียบดังมือขวาของนายใหญ่ เขาเหลือบตามองชายเบื้องหน้า ด้วยแววตาที่ไร้ความหวาดกลัว ข้าเคยศรัทธาท่าน แต่ศรัทธาของข้าทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องสังเวยชีวิต เจ้ากลายเป็นลูกแมวตั้งแต่เมื่อไหร่คงเขียน คำพูดเหมือนประชดประชันจากนายใหญ่ ข้ายอมเป็นแมวดีกว่าเป็นเสือที่เข็นฆ่าผู้บริสุทธิ์ ฮึมช่างไร้สาระสิ้นดี งั้นเจ้าก็ออกไป แต่ร่างที่ไร้วิญญาณก็แล้วกัน นายใหญ่หัวเราะยัน คงเขียนไม่รอช้า เสียงที่ดังกว่าเสียงหัวเราะของนายใหญ่ คือเสียงปืน กระสุนเจาะร่างตรงกลางอก แต่มันกระดอนออกเหมือนยิงใส่เหล็ก คงเขียนชะงักหัวใจหล่นวูบ เขารู้ทันทีว่านายใหญ่ผู้นี้ก็ลงของเหมือนกัน นายใหญ่หัวเราะรั่นกลางแสงจันทร์ หนังข้าเหนียว เหล็กไม่กล้าแตะ เลือดข้าแน่นกว่าเหล็กไหล ข้าก็เคยร่ำเรียนกับกูบาเหมือนเอง แต่ข้าจ่ายแพงกว่าก็เท่านั้น มือขวาของนายใหญ่ควักลูกอมสีดำออกจากปาก เคี้ยวแล้วพ่นใส่พื้น กุมารดำตัวหนึ่งทะลุขึ้นจากเงา พุ่งเข้าใส่คงเขียนทันที คงเขียนสบถในใจ เขาปัดการโจมตีด้วยผ้าประเจียดจานยัน เปล่งเสียงท่อง พุทธังปะการัง ร่างของเขาสะบัดหลบอย่างรวดเร็ว แล้วควักผงว่านจากถุงในอกเสื้อโยนลงไปตรงเงา เสียงกรีดร้องของกุมารดำฉีกอากาศเป็นริ้ว แสงจากตลับตะเกียงเล็กๆ ที่เขาจุดไว้บนพื้น สะท้อนเงาผีแตกกระจาย แต่เวลาของเขาเหลือน้อยเต็มที ถ้าจะฆ่าข้า เอ็งต้องล้างของในตัวข้าให้หมดซะก่อน แต่เอ็งไม่มีทางทำได้ คงเขียนหลับตาแน่น ใช้แรงเฮือกสุดท้ายฝืนจิตรวมอาคม เขาควักมีดกูบาแทงเข้าที่เงาตัวเอง ซึ่งพาดอยู่ใต้เท้า เสียงอักขระกระจายพึบพับในอากาศ เลือดไหลออกจากปากเขาเอง แต่นั่นคือของแลกเปลี่ยนสุดท้าย ข้าขอคืนพลังทั้งหมด เพื่อไถ่บาปสุดท้ายนี้ เขากระโจนเข้าหานายใหญ่ ในจังหวะที่ฝ่ายนั้นยังไม่ทันตั้งตัว มีดครูบาแทงเข้าที่กระหม่อม จุดรวมเส้นอาคมทั้งหมดของร่างกาย เสียงร้องของนายใหญ่สะท้อนก้องในคฤหาสน์ แสงจากยันต์ที่ฝังอยู่ตามตัวของเขาสว่างจ้า ก่อนจะมอดวูบลงอย่างสิ้นเชิง นายใหญ่ล้มลงหายใจเฮือกสุดท้าย มือเขายังยื่นมาหาคงเขียนด้วยความแค้น หลังจากที่เขาฆ่าชีวิตของนายใหญ่จบลงแล้ว คงเขียนไม่พูดอะไรอีก เขาจุดไฟเผาร่างของนายใหญ่และบ้านทั้งหลัง พร้อมกระซิบคำขอขมาให้ครูบาและดวงวิญญาณที่เคยสังหาร ข้าขอชดใช้ในภพนี้ เขาหนีออกจากเขตเมืองมาในสภาพบาดเจ็บ เสื้อขาด เลือดแห้งกรังทั่วตัว มุ่งสู่ขุนเขาอันเงียบงันของเทือกเขาภูพาน แสงเช้าแรกสาดลงบนวัดป่าผาแดง พระภิกษุรูปใหม่ก้มกราบพื้นดินหน้ากุฏิเก่า เขาถอดมีด ถอดเครื่องราง และพึมพำคำเดียว ข้าขอบวช เสียงลมหายใจลึกของชายผู้เคยเปื้อนเลือด เป็นเสียงที่สงบที่สุดในรอบหนึ่งของชีวิต และที่นั่นในหมู่บ้านเงียบงันกลางหุบเขา คือจุดเริ่มต้นของหลวงพี่คงเขียน แสงแดดยามเช้าเล็ดลอดผ่านม่านหมอกหนาทึบ ที่ปกคลุมเทือกเขาภูพานในอำเภอเล็กๆของเมืองสกลนคร หมู่บ้านห้วยขยุงแทรกตัวอยู่กลางหุบเขา ล้อมรอบด้วยป่าไม้เขียวขจี เสียงไก่ขัน เสียงจักจั่นเจื้อยแจ้ว และกลิ่นควันไฟจากปล่องเตาฟืนลอยคุ้งในอากาศ ยืนยันการตื่นตัวของวันใหม่ บ้านเรือนไม้ยกพื้นหลังเล็กๆ มุงหลังคาด้วยหญ้าเรียงตัวกันเหมือนรังนกกลางป่า เด็กๆวิ่งเล่นบนลานดินหน้าบ้าน คนเฒ่าคนแก่พากันจุดตะเกียงน้ำมันก๊าซที่ยังไม่ดับดีนักตั้งแต่เมื่อคืน ต้มน้ำชา ขูดมะพร้าว บางคนผัดข้าวในกระด้งไม้ไผ่ ชีวิตหมุนไปอย่างเชื่องช้าแต่หนักแน่น ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีถนนลาดยาง สิ่งที่มีคือความเป็นคนที่ยังจับต้องได้ และความเรียบง่ายที่ไม่ใช่เพราะเลือก แต่เพราะถูกกำหนดด้วยสถานที่และกาลเวลา กลางลานบ้านกองข้าวเปลือกวางซ้อนกันเหมือนภูเขาย่อมๆ ชายหนุ่มร่างกำยำในเสื้อกั๊กเปิดหน้าอก เผยกล้ามเนื้อแน่นราวกับไม้เนื้อแข็งกำลังช่วยชาวบ้านซ่อมหลังคายุ้งฉาง เหงื่อไหลซึมลงตามไหล่ผมดำขลับ ใบหน้าคมคายตึงเครียดแต่สงบนิ่ง เขาคือเข้ม ลูกชายของอดีตพรานป่าผู้ล่วงลับ ผู้สืบต่อทั้งฝีมือการยิงปืนและหัวใจนักสู้ ไม่ไกลกันนั้น รำแพน หญิงสาวหน้าหวานในเสื้อพื้นบ้านสีคราม ผ้าซิ่นลายเก่า ผ้าสไบพาดบ่า ยืนกำลังสอนเด็กๆกำมือประคบสมุนไพร มือหนึ่งจับใบหนาด อีกมือลูบหัวเด็กชายที่มีแผลที่หน้าผากเบาๆ เข้มกับลำแพน สองหนุ่มสาวที่มีไมตรีจิตที่ดีต่อกันมาตลอด เพียงสบตากัน พวกเขาก็เข้าใจ ในความเงียบสั้นๆระหว่างคนสองคนที่รู้ใจกันมานาน เขาไม่พูดมาก เธอไม่ถามเยอะ แต่ความรู้สึกไหลวนคล้ายลำธารในภูเขา ที่หมู่บ้านห้วยขะยูงไม่มีเทศบาล ไม่มีสถานีตำรวจ ไม่มีคลินิก สิ่งเดียวที่มีคือเข้มกับลำแพน สองคนที่เป็นทั้งเสาเอกของหมู่บ้านและหลักใจของชาวบ้านทุกคน และพวกเขายังไม่รู้เลยว่า เงาดำจากชายแดนกำลังคืบคลานมาช้าๆ คืนเดือนแรม ป่าห่มเงา เสียงนกกลางคืนดังวังเวง กองไฟเล็กๆริมธารยังคงกรุ่นควัน กลิ่นเปลือกไม้แห้งปะปนกับกลิ่นเหงื่อและเลือด เข้มนั่งขัดหินลับมีดอยู่หน้าเพิงไม้ชายน้ำ ไฟจากกองฟืนสะท้อนดวงตาแข็งกร้าว เขาเงี่ยหูฟังเสียงในป่า มีบางอย่างแปลกไป เสียงเท้าคนแต่หนักแน่นไม่ใช่ของสัตว์ป่า หยุดอยู่ตรงนั้น เข้มตะโกน เสียงต่ำแต่เฉียบขาด จากเงามืดของพงไม้ ชายในผ้าโพกหัวเก่าๆ และร่างโชกเหงื่อปรากฏขึ้น เขาเดินช้าๆ มือเปล่าไม่มีอาวุธ แต่เต็มไปด้วยรอยแผล แววตาของเขาเจือจางด้วยความเหนื่อยล้า แต่ยังหลงเหลือประกายบางอย่างที่เข้มจำได้ไม่ลืม เข้ม เสียงนั้นแหบพร่าแต่กลับทิ่มแทงใจ เข้มชะงัก ดวงตาเบิกเล็กน้อย พี่เขียน คงเขียน พี่ชายเพียงคนเดียวของเขา ผู้เคยหายตัวไปหลายปีโดยไร้ร่องรอย มีข่าวลือมากมาย บ้างว่าตายแล้ว บ้างว่าเป็นโจร บ้างว่าเขากับพวกกบฏที่ชายแดน แต่วันนี้เขายืนอยู่ตรงหน้า ในสภาพของชายที่เหมือนไม่ใช่ทั้งคนเดิม และไม่ใช่คนแปลกหน้า ทั้งสองนั่งเงียบข้างกองไฟนานนับชั่วโมง ก่อนที่คงเขียนจะค่อยๆเล่า น้ำเสียงของเขาไม่ได้สะอื้นแต่เปี่ยมด้วยบาป พี่เคยคิดว่า คนเก่งควรอยู่รับใช้ผู้มีอำนาจ แต่สุดท้ายคนเหล่านั้นก็ไม่ได้เห็นหัวใครนอกจากอำนาจในกำมือ เขาเล่าว่าเคยเป็นมือขวาของนายใหญ่ ทำงานสกปรกทุกอย่าง ไล่ล่าฆ่า ลอบสังหารทั้งโจรและผู้บริสุทธิ์ ทุกครั้งที่มือพี่เปื้อนเลือด พี่ก็แค่หลับหูหลับตาเดินต่อ แต่เมื่อวันนั้นมาถึง วันที่เขาให้พี่ฆ่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เพียงเพราะเธอรู้ความลับบางอย่าง พี่จึงหักหลังและฆ่ามัน และหนีมา จากนี้ไป พี่จะไม่ฆ่าใครอีก พี่ขอบวช เข้มไม่พูดอะไรอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะลุกขึ้นเดินไปหยิบขันน้ำให้พี่ชาย ยื่นให้ในความเงียบ และตอบเพียงสั้นๆ ดีแล้วพี่ บาปบางอย่างต้องใช้เวลาไถ่ พี่เลือกแล้วก็จงไปให้สุด หลังจากคงเขียนห่มผ้าผืนเก่าเดินจากหมู่บ้าน ขึ้นเขาไปยังวัดป่าในหุบเขาลึก เสียงพระสวดเบาๆลอยมากับลม เข้มมองตามจากลานบ้าน หยิบมีดผูกไว้กับเอวแน่น เขาพึมพำในใจ บ้านนี้เมืองนี้ยังต้องมีคนคอยปกป้อง ถ้าพี่เลือกถือดอกบัว เข้มจะเลือกถือปืนแทน เสียงระฆังยามเช้าดังขึ้นเบาๆจากวัดป่า เข้มมองพระในจีวรสีหม่นเดินช้าๆข้ามลานดิน ในแสงเช้าจางๆ จีวรนั้นคลุมไม่มิดรอยสักของนักฆ่าในอดีต แต่ดวงตาสงบจนเหมือนไม่ใช่คนเดิม เขียน บาปกรรมใดที่ก่อขึ้นก็ต้องชดใช้ ข้ารู้พี่ทำได้ เข้มพึมพำกับตนเองแล้วเดินเข้าป่าอีกครั้ง เพราะหมู่บ้านยังต้องรอคนคุ้มกัน อีกด้านหนึ่ง หลังจากที่คงเขียนได้สังหารนายใหญ่แล้ว แต่ก็ยังมีนายหัวผู้กุมเงาทั้งแผ่นดิน ภายในห้องลับใต้โกดังริมแม่น้ำสงคราม ในความมืดสลัวมีเพียงแสงจากไฟตะเกียงน้ำมันสองดวง ชายชราในเสื้อผ้าเรียบง่าย นั่งพิงพนักเก้าอี้ไม้สลักลาย ในตาเย็นชาราวคนที่มองเห็นความตายเป็นเพียงเศษฝุ่น เขาคือนายหัว ชายที่ไร้ชื่อจริงในทะเบียนบ้าน แต่มีบัญชีชื่อคนตายจากคำสั่งของเขายาวเหยียด ด้านหน้าเขาคือชายสองคน ก้มกราบแนบพื้น หนึ่งในนั้นคือเม่นดำ มือสังหารแห่งฝั่งลุ่มน้ำโขง อีกคนคือจันหิน ฆาตกรผู้ไร้เสียง ผู้ไม่เคยพลาดเป้า นายหัวเอ่ยช้าๆ ด้วยเสียงแหบพร่าแต่ทรงพลัง คนของข้าถูกฆ่า แถมคนที่ฆ่านั่นก็คือคงเขียน เสียงขู่ซี่ฟันดังครืดในความเงียบ จันหินเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย ดวงตาวาวโรจน์ มันบาปนะเกินให้อภัยครับนายหัว นายหัวเค้นเสียงหัวเราะเบาๆ ข้าไม่ได้จะให้มันตาย ข้าจะเผามันให้มอดทั้งตัวมันและความลับที่มันแบกไว้ ภารกิจนี้ข้าเป็นคนจัดการให้เองครับนายหัว จันหินนักฆ่ามือสังหารผู้โหดร้ายรับอาสาตามล่าคงเขียน ข้าจะให้นำมันกลับมาไม่ว่าจะตายหรือเป็น ถ้าเป็นพระก็จงลากจีวรมันออกมาให้ข้าดูด้วยตา นายหัวลุกขึ้นช้าๆ ทอดสายตาไปยังรูปพระจันทร์เสี้ยวบนฟากฟ้าผ่านช่องไม้ คนที่ทิ้งเงาแต่ไม่ลบเท้า ย่อมถูกล่าโดยสิ่งที่เคยเป็นของมัน แสงตะวันส่องลงมายังหมู่บ้านห้วยขยูงอีกครั้ง แต่จากมุมมืดของขอบป่ามีเงาของชายสองคนที่ไม่ใช่คนในหมู่บ้าน เป้าหมายอยู่ที่นี่แน่นอน ว่าแต่เจ้าคนเดียวมั่นใจนะว่าจะรับมือมันได้ เม่นดำพยายามสบประมาทจันหินด้วยคิดว่าฝีมือของตนเองย่อมเหนือกว่า เวลาบ่ายคล้อยของวันนั้น ท้องฟ้ากลับหม่นมัวราวจวนค่ำลมพัดเอื่อยพาเอากลิ่นดินแห้งกับเถ้าธูปลอยปะปนกันในอากาศ ใต้ร่มไม้ข้างวิหารเก่าหลวงพี่คงเขียนกำลังนั่งสมาธิ เงาของยอดไม้โยกไว้บนใบหน้าของเขาดวงตาเมื่อมองลึกไปกว่าภายนอกแต่แล้วเสียงรองเท้าย่ำแผ่นดินเบาแต่แน่นกลิ่นคาวเหล็กในอากาศเปลี่ยนไป มันมาแล้วเขาลืมตาช้าๆจากเชิงบันไดวัดชายแปลกหน้าในเสื้อคลุมยาวสีหม่นสวมงอบไม้ไผ่ปิดบังดวงหน้ายืนเท้ากอดอกไม่กราบไม่ไหว้ แค่ยืนเฉยๆก็ดูเหมือนภูเขาก้อนหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้น แววตาที่ลอดใต้งอบนั้นเย็นเฉียบและแน่นิ่งดังหิน หลายปีมานี้ที่ไม่พบกันยังสง่าดังเดิมนะพี่คงเขียน ข้าจันหิน เสียงนั้นแหบพร่าแต่แฝงแววดุดัน เสียงที่สั่นสะเทือนความทรงจำเก่าจากโลกใต้ดิน หลวงพี่คงเขียนถอนลมหายใจยาวไม่ลุกขึ้นไม่ตื่นตกใจเขายังคงหลับตานั่งสมาธิ สังสารวัฏยังไม่สิ้น ก็ใช่ว่าเงาจะตามมาไม่ถึง แต่ข้าไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว จันหินหัวเราะในลำคอเบาๆ จีวรห่มได้แต่ร่าง แต่ห่มจิตบาปได้หรือ ข้ามาในนามของนายหัว เขาให้ทางเลือก ถ้ากลับไปดีๆ จะไม่ต้องเผาทั้งป่าเพื่อหาท่าน หลวงพี่คงเขียนอย่างนั่งสงบ แต่สายตาเริ่มเปลี่ยน แววแห่งสติล้อมรวมกับเงาในอดีตที่ยังฝังอยู่ภายในกาย ข้าหยุดแล้ว แต่ไม่ได้หนี จะฆ่าข้าก็จงฆ่าพระเสียเถิด แต่ถ้าคิดจะเผาวัด เผาหมู่บ้าน เผาผู้บริสุทธิ์ ข้าจะไม่ยอมแน่นอน จันหินเอียงคอ ยกมือขึ้นช้าๆ แล้วปลดหมวกออก เผยให้เห็นดวงหน้าคมเข้ม ผิวเข้มหยาบกร้านเหมือนหินภูเขา แต่แข็งขนาดที่ใบมีดเคยหักคามือเขาแล้ว ปืนทำอะไรข้าไม่ได้ เวทสายอาคมข้าใช้กับอาคมของเจ้าได้ด้วยซ้ำ และข้าไม่เคยลังเลกับพระ มีเวลาให้ตัดสินใจ3 วัน ถ้ายังดื้อข้าจะกลับมาพร้อมไฟที่นายหัวให้ ครั้งหน้าจะไม่มียืนคุยกันแบบนี้อีก จันหินหันหลังกลับช้าๆ ก้าวแต่ละก้าวเหมือนทุบพื้นดินให้สั่น หลวงพี่คงเขียนอย่างนั่งนิ่ง แต่ฝ่ามือเริ่มกำแน่น ดูท่าจะต้องหักร้างหนี้เวรอีกครา อาตมาไม่อยากฆ่าชีวิตใครอีก หลวงพี่คงเขียนหลับตาลงนั่งสมาธิต่อ เหมือนกับไม่สนใจชายผู้เดินจากไปในเบื้องหน้านี้เลย